มาแล้วจ้าน้องเอ็กซ์มาแล้วจ๋าโอ้โห มิตซูบิชิสเปซวากอน อย่างแจ่มจริงๆสวยอะ อยากเดินตามมาเลยได้ไหม โอ้โหยังหล่อเลย โอ้โห มิตซูบิชิ สเปซวากอน ยังหล่อยังแรม ซี อาร์ วี ด้วยนะครับ บอกเลยคันนี้น้องเอ็กซ์สวยงามพระรามแปดพระรามเก้ารถเก้าศูนย์เรามีเยอะแยะ
ครับผม ครับพี่
มากมายก่ายกองคันนี้เท่าไหร่ดี
คันนี้ก็จัดไปอุ้ยใจเย็นนะพี่คันนี้จัดไปเบาๆครับผมเก้าหมื่น
ตื่นเต้น สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับชาว เค เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ
เอฟ ซี ครับผมไม่ใช่ เค เอฟ ซี พี่เค
เพื่อนหิว
เอฟ ซี ต้องจุใจครับผม
เพื่อนหิวดีฮะ
ใช่พี่
ชุดจุกไป วันนี้เรารีวิวกันหลังร้านเลยนะสถานที่ตั้งเลยครับน้องเอ็กซ์ครับ
ใช่พี่ เรียบทางด่วนเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่ตรงสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
จริงๆหลักหมื่นเรามีเยอะมากนะเพื่อนๆดูดิฮะ
ถูกต้อง มีให้เลือกสรรกันมากกว่า
โอ้โหบอกเลยว่าเกือบยี่สิบคันแต่ว่ายังรีวิวได้ไม่ครบนะฮะอดใจรอนิดนึงนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาบอกเลยวันนี้ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
ครับผม ครับผม
ออโต้ด้วยนะครับมาดูคันนี้ก่อนดีกว่านะครับดาวเด่นอีกหนึ่งคันครับผมคันนี้เจ้าของใช้รักษาพอสมควรนะ
ครับผม
เป็นมิตซูบิชินะครับสเปซวากอนนะปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงเก้าเก้าห้านะเพื่อนๆนะครับคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับ อาร์ อี สามสิบ สวยๆกันเลยทีเดียวคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมแล้วก็ติด แอล พี จี มาด้วยนะครับ ครับสายแคมปิ้งนะฮะเจ็ดที่นั่งนะครับชอบขนของเที่ยวกันนะครับน้ำมันได้แก๊สได้นะครับ
ครับ
แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมดูสีซะก่อนเงาแวบๆนะฮะ น้ำมันได้ แอล พี จี ได้ไม่ชอบถอดออกได้ครับถังโดนัทด้วยไม่เกะกะนะฮะ สวยๆอ่ะนะครับท่ออีกหนึ่งใบนะเพื่อนๆสองสอนฐานศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับเป็นทะเบียนเดิมกันเลยทีเดียวเชียว ถือว่าโอเคนะสีสันก็ค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
ครับผม
คันนี้สวยไปใส่ rack หน่อยนะ อย่างแจ่มเลยพี่บอกเลยเนี่ยก็ใส่
หล่อ
rack อีกหน่อยนะเอ็กซ์พี่ว่าสวยเลยเนาะ
ครับผม เป็นอีกมุมมองเลยครับผม
ถูกต้องครับผมเนี่ยฮะ สวยอย่างมากๆนะครับ แม่ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาบอกเลยว่าคันนี้ไม่ถึงแสน ตกกระจายแน่นอนครับ เอฟ ซี หลักหมื่น
ครับผม
รับไปเลยเที่ยวปีใหม่ ได้อยู่นะนะสีก็ยังโอเคนะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากสักเลยทีเดียวแต่คันนี้พี่ชอบด้านข้างกับด้านหลังนะ
หล่อนะพี่พี่
เนี่ยด้านข้างก็สวยนะครับเนี่ยชอบมองฉากเนี่ย
อ่ามีเสน่ห์ครับผม
นี่ฮะ พี่ชอบมุมนี้มากๆเลย สวยจริงๆนะครับอ่ะดูภายในหน่อยดีกว่าครับเมื่อวานไปถ่ายละครมานะเลยไม่เจอหน้ากันวันนี้มา เปิดประตูให้พี่หน่อย โอ้โหภายในนี่ถือว่าส่งเข้าไปแห้งนะ
ประกวดครับผม
ส่งเข้าประกวดครับผมขอเสียงหน่อยฮะน้องหลัง
มีแสงได้
ติดชึ่งเพื่อนๆนะครับเครื่องพันแปดสวยๆเลยนะน้ำมันได้นะครับแล้วก็ แอล พี จี ได้สองระบบเลยไม่มีสะดุดด้วยนะแผงประตูสวยสะอาดดูนะฮะ ซื้อกระจกนะครับ เบาะหนังก็โอเคนะ
ครับพี่
นะครับ
สะอาดมาก
อาจจะไม่สวยปิ๊งปังนะแต่บอกเลยว่าเดิมจริงๆทีเดียวเชียวเห็นไหมฮะ นี่ฮะสวยครับพวงมาลงพวงมาลัยนะคอนโซลคอนโซลเรียบร้อยนะครับ
เป็นรถที่น่าใช้คันครับผม
ก็ถือว่าโอเคนะเกียร์ธรรมดา บอกเลยว่าน่าใช้กันเลยทีเดียวเชียวไปดูฝั่งโน้นกันแผงข้างประตูนะครับเรียบร้อยอย่างมากๆนะเพื่อนๆนะครับอุปกรณ์นี่ก็ไม่แพงนะอารมณ์อะไหล่นี่เพียบเลยนะในนงในเน็ตเนี่ย
หาได้ครับผม
บานเตไปหมดเลยนะคอนโซลคอนโซลสวยนะครับเป็นรถคลาสสิกอีกหนึ่งคันนะที่น่าใช้นะครับเกียร์ธรรมดาจริงๆตัวนี้มันยึดได้นะเนี่ยมีลูกยางอยู่นะครับเปิดว่าทีมงานยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
ครับผม
เอฟ ซี ดูกันก่อน ช่องเก็บของ สวยงามเบาะเบอะ สวยสะอาด สองแถว ก็เรียบร้อยนะครับ อุ้ยบอกโอเคอะ
เรียบร้อยมากพี่
ได้อยู่นะ พรม ที อาร์ ดี ใหม่ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็โอเคนะ
ถือว่ารักษามากๆครับผม
สวยอ่ะขอดูบั้นท้ายหน่อยอันนี้ก็ท้ายก็สวยนะเพื่อนๆบอกเลย กว้างสะอาดนะเนี่ยพรมเพลิมก็ยังดู
เรียบร้อยเยี่ยมมากๆครับผม
สะอาดอยู่เราไปซื้อเป็นแผ่นพลาสติกเนาะ
อ่า
ที่มันเป็นตัวถาดวางของอ่ะก็ดูดีแล้วนะฮะนะเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะเพื่อนๆตรงนี้ก็เก็บของได้นะเพื่อนๆสวย
ใช่ครับ
กันเลยทีเดียวเชียวไปห้องขอดูห้องเครื่องหน่อย
โป่งเครื่อง
เสียงยังดีๆอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ฝากระโปรงก็เดิมนะ คันนี้สีเดิมก็เป็นแดงนะไม่ได้กลับสีแต่อย่างใดนะครับ
ต่อพี่ ก็
เพียงเจ้าของเก่าทำสีใหม่มาเท่านั้นเองนะ คันหน้านี่ถือว่าเดิมนะ เอาไปเล่นไปนี่เดิมจริงนะเนี่ย ดูรหัสดูแผ่นเพจ บอกเลยคุ้มสุดๆกันเลยทีเดียวเชียว
รถเดิมต้องบีบีแต่ถ้ารถดีต้อง
อะไรอ่ะ
ใส่หมูครับผม
ส่งมาไม่บอกเลย มาแล้วจ้าน้องเอ็กซ์มาแล้วจ๋าโอ้โห มิตซูบิชิสเปซวากอน อย่างแจ่มจริงหูสวยอ่ะ อยากเดินตามมาเลยได้ไหม โอ้โหยังหล่อเลย โอ้โห มิตซูบิชิสเปซวากอน ยังหล่อยังแรม ซี อาร์ วี ด้วยนะครับ บอกเลยคันนี้น้องเอ็กซ์สวยงามพระรามแปดพระรามเก้ารถเก้าศูนย์เรามีเยอะแยะ
ครับผม ครับพี่
มากมายก่ายกองคันนี้เท่าไหร่ดี
คันนี้ก็จัดไปอุ้ยใจเย็นนะพี่คันนี้จัดไปเบาๆครับผมเก้าหมื่นเก้าพันบาทพอครับผม
ตื่นเต้น สุดยอดเลย
ราคากลางที่ผมไปเช็คมาอยู่ประมาณแสนต้นถึงแสนกลางเลยพี่คันนี้
แน่นอนเนาะ
ครับผม
อ่ะโอเคครับผมรา
ถือว่าราคาได้ครับผม
ราคาก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็แม็กสิบเจ็ดด้วย
ก็
Space Wagon ปีเก้าสี่เก้าห้าเนาะเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นน้ำมันแล้วก็เป็น
ใช่ ครับผม
แอล พี จี สองระบบเลย
ต้องแล้ว
ปีใหม่นี้ก็ ไม่ได้ไปไหนก็มาซื้อรถที่ พี พี ได้นะ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับเจอต่อ อี พี หน้าสวัสดีจ้า
ครับผม